สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับเทคนิคและก็วิธีนะครับในการเลือกคู่มือการเตรียมสอบกพนะครับผมสำหรับคนที่กำลังจะเตรียมตัวไปสอบกพภาคกนะครับผมว่ามันจะมีวิธีการเลือกคู่มือยังไงบ้างนะครับให้เหมาะสมกับตัวเรานะครับผมเนาะเอาละถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยครับ การสอบกพนะครับผมมันก็จะแบ่งเป็น3ภาคด้วยกันนะครับคือภาคกขแล้วก็คนะครับผมภาคกเนี่ยมันจะเป็นการสอบวัดความรู้ทั่วไปแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับผมซึ่งเป็นด่านแรกที่ทุกคนนะครับที่ต้องการจะสอบบรรจุข้าราชการนะครับผมอาจจะต้องสอบกันเนาะ แล้วก็นะครับพอผ่านภาคกปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นภาคขนะครับภาคขก็จะเป็นความรู้ความสามารถเฉพาะด้านแล้วนะครับเกี่ยวกับตำแหน่งงานนั้นๆนะที่เรากำลังจะไปสมัครนะครับจากนั้นก็เป็นภาคคอครับผมภาคคอเนี่ยจะเป็นส่วนของการสัมภาษณ์นะครับการสอบกพภาคกนะครับผมมันก็จะแบ่งเป็น4ระดับนะครับระดับที่1นะครับก็คือคนที่ใช้วุฒินะครับปวชนะครับผมในการสมัคร ระดับที่2นะครับก็คือคนที่ใช้วุฒิปวทแล้วก็ปวสนะครับผมในการสมัครนะ ระดับที่3ครับก็คือคนที่ใช้วุฒิปริญญาตรีนะครับในการสมัคร แล้วก็ระดับที่4นะครับก็คือคนที่ใช้วุฒิปริญญาโทนะครับผมในการสมัครนะ แต่คราวนี้นะครับผมก่อนหน้านี้ไม่นานนะครับผมก็ได้ลองซื้อคู่มือนะครับกพมาเตรียมสอบดูนะครับเท่าที่ดูนะครับตามร้านหนังสือนะอย่างร้าน C1 หรือว่าร้านนายอินนะครับผมคู่มือการเตรียมสอบกพภาคกเนี่ยก็จะมีออกประมาณ2แบบนะครับผม แบบแรกเลยนะครับที่เราจะเห็นได้โดยส่วนใหญ่เลยนะครับก็คือจะเป็นเล่มหนาๆอย่างนี้นะครับผม ก็จะเป็นแบบ ข้างในนะครับมันก็จะมีเป็นสรุปนะครับสรุปเนื้อหาแล้วก็เป็นแนวข้อสอบนะครับผมนะ อย่างตัวสรุปนะครับผมสรุปเนื้อหานะก็จะประมาณนี้นะครับผมน่าจะเห็นกันนะครับแล้วก็มันก็จะเป็นส่วนของตัวอย่างข้อสอบนะครับผมอย่างนี้อย่างอันนี้เป็นตัวอย่างข้อสอบนะครับ เนาะนะครับ อันนี้ก็คือแบบที่เราจะได้เจอกันบ่อยๆนะครับอย่างอันนี้ผมซื้อมาเนาะ มีอันนี้นะครับผม มีอันนี้ครับผม พอดีผมใช้วุฒิปริญญาโทเนาะก็เลยเป็นระดับ4นะครับอันนี้แล้วก็ อันนี้นะครับที่ผม ลองซื้อมานะครับผม กับนะครับอีกแบบหนึ่งนะครับที่เป็นสรุปกพนะครับที่ผมไปเจอมาอันนี้เราอาจจะไม่ค่อยเจอนะครับเป็นแบบ mind map นะครับอย่างเล่มนี้ข้างในนะครับมันก็จะเป็นแบบ เรียกว่าเป็น mind map นั่นแหละครับสรุป mind map นะประมาณนี้นะครับ ครับคราวนี้นะครับเวลาที่เราจะเลือกนะครับผมควรจะเลือกซื้อแบบไหนดีนะครับอย่างที่ผมให้ดูเนาะมี2แบบหลักๆนะครับก็คือตัวสรุปแล้วก็แนวข้อสอบแล้วก็อีกอย่างนึงคือเป็น mind map ใช่ไหมครับผม ซึ่งผมแนะนำอย่างนี้นะครับสำหรับใครที่รู้สึกว่าตัวเองยังไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่เลยนะครับในการสอบกพไม่รู้ว่าเฮ้ยต้องเตรียมตัวยังไงสอบอะไรบ้างนะครับผมแนะนำนะครับให้เลือกสอบเป็นแบบพวกนี้ครับผมแบบที่เป็นสรุปเนื้อหาแล้วก็ เป็นตัวแนวข้อสอบนะครับจะดีกว่าเนาะเพราะว่าถ้าเราไม่ค่อยมีเนื้อหา ไม่ค่อยมีพื้นความรู้อะไรเลยนะครับแล้วไปซื้อแบบ mind map อย่างเงี้ยคืออ่านไปก็ไม่เข้าใจครับผมเพราะเราไม่รู้นะครับว่าไอ้เรื่องนี้มันยังไงกันแน่เนาะอันนี้มันสรุปจนที่คนที่ไม่มีความรู้จะไม่เข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นผมไม่แนะนำนะครับให้ซื้อแบบ mind map เนาะยกเว้นแต่ว่าคนที่มีความรู้แล้วนะครับรู้ว่าอะไรพอจะออกสอบแนวไหนบ้างแล้วนะครับแล้วอยากจะแบบอะไรที่แบบอ่านหน้าเดียวแล้วแบบเข้าใจทบทวนแบบทุกอย่างปิ้งขึ้นมาอะไรเงี้ยครับผมก็โอเคไปลองซื้อแบบ mind map ได้นะครับ แต่ถ้าใครที่ยังมือใหม่จริงๆนะครับให้ซื้อแบบแนวข้อสอบนะครับแล้วก็เป็นสรุปข้างในเนาะจะดีกว่านะครับ คราวนี้ครับผมสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับสำคัญมากในการเลือกคู่มือการสอบกพ.นะครับผมก็คือเราต้องเลือกคู่มือที่เฮ้ยมันไกด์เราได้ดีจริงๆนะครับเพราะว่าอย่างผมเนี่ยลองซื้อมานะครับผม4เล่มเนี่ยนะครับ บางเล่มนะครับก็คือเขียนได้ดีจริงๆนะครับบางเล่มนะครับแนวข้อสอบอะไรบางอย่างมันก็เฉลยไม่ดีนะครับเฉลยผิดบ้างก็มีนะแล้วก็ไม่เคลียร์ด้วยเหมือนกันนะครับผมถ้าส่วนตัวนะถ้าใครจะเลือกซื้อนะครับอย่างผมแนะนำไปเนาะเคยซื้อ3เล่มนี้นะครับแล้วก็เล่มนี้นะ เล่มที่ผมรู้สึกว่ามันเขียนได้ดีที่สุดนะครับอธิบายได้เข้าใจละเอียดมากที่สุดนะก็คือเล่มนี้ครับผมถ้าใครสนใจนะครับผมแนะนำเล่มนี้นะเป็นงานส่วนตัวเลยนะครับผม แต่ จุดอ่อนของอันนี้นะครับก็คือแนวข้อสอบเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ก็ถือว่าเยอะแล้วล่ะนะครับผมถ้าใครแบบไม่ค่อยมีเวลามากนะครับและอยากจะเลือกซื้อแค่เล่มเดียวแล้วมันตอบโจทย์จริงๆผมแนะนำเล่มนี้นะครับผม แต่อีก2เล่มนี้ครับผมอันนี้ผมต้องขอบอกก่อนเลยนะอันนี้เป็นการส่วนตัวนะครับไม่ได้โทษผู้เขียนหรือว่าผู้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งนั้นนะ2เล่มนี้นะครับผม โจทย์แล้วก็แนวข้อสอบเนี่ยนะครับผมเยอะนะครับเยอะจริงๆแต่มีการเฉลยไม่เคลียร์นะครับแล้วก็มีเฉลยผิดด้วยเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับมือใหม่จริงๆนะครับผมไม่แนะนำให้ซื้อ2เล่มนะครับหรือว่า2กลุ่มนะครับนี้นะครับผมไม่แนะนำนะ โอเคนะครับแต่บอกก่อนนะอันนี้ส่วนตัวนะครับผมไม่ได้มีเจตนาจะไปกล่าวหาใครทั้งนั้นนะครับอันนี้ส่วนตัวของผมจริงๆนะครับผม ก็นะครับผมสำหรับใครนะครับคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับก็ลองคอมเมนต์นะครับผมเข้ามาได้เลยนะครับในวิดีโอนี้เนาะแล้วก็สำหรับใครนะครับที่มีคู่มือการเตรียมสอบกพ.นะครับเล่มอื่นที่อยากจะแนะนำนะครับอยากจะแบ่งปันอีกนะครับก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผมเนาะ สำหรับวิดีโอนี้นะครับผมก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าแล้วเรามาเก่งขึ้นไปด้วยกันครับสวัสดีครับ